สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายว่าการงานของท่านนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเช่นไร เรามาติดตามดูกันนะคะสำหรับการงานนะคะของท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพโอดินขึ้นมานะคะ สื่อให้เห็นว่าในการทำงานเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีเรื่องที่ค่อนข้างคับอกคับใจนะคะ มีเรื่องที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามอิสระ หรือทำอะไรได้ตามใจชอบนะคะ มีการถูกจำกัดหรือถูกกักกันนะคะกักกันอิสรภาพ กักกันในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นผลงานของคุณในเดือนนี้ก็จะไม่ค่อยเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ก็ควรที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่จำเป็นก็อย่าพยายามไปโชว์ show off หรือโชว์ power ให้มากนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยนอกเหนือจากคนอื่นจะหมั่นไส้แล้วเนี่ยก็ไม่สู้ไม่ไม่ไม่ส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ ออกจะเป็นการสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นค่อนข้างมากด้วยนะคะ ลักษณะของงานประเภทไหนนะคะที่จะไปได้ดีนะคะ อันนี้ต้องเป็นงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น พวกนักสังคมสงเคราะห์นะคะ หรือการทำอะไรเนี่ยนะคะเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ อันนั้นจะไปได้ดีมากกว่า หรือเป็น ลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเป็นนักพยากรณ์หมอดูโหราศาสตร์นะคะ อันนี้ละค่ะจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นงานที่เกี่ยวพันกับความเป็นและความตายของบุคคลอื่นๆนะคะ จะถือว่าส่งผลดีก็คือยกเว้นให้แก่อาชีพเหล่านี้เท่านั้นเองนะคะ แต่นอกเหนือนอกเหนือจากนั้นนะคะ ทุกๆอาชีพเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากเลยทีเดียวนะคะถ้าหากคุณต้องการรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถรับฟังได้นะคะที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออก แล้วพบกันใหม่นะคะ ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ